안녕 친구들 สวัสดีครับ พบกับ Arthopotena'Art กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับต้นเดือนแบบนี้นะฮะเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องสิ่งที่เราซื้อมาเมื่อเดือนที่แล้วนะฮะก็คือเดือนตุลาคมฉันซื้ออะไรมาเมื่อเดือนตุลาคมนั่นเองเนาะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่มาแชร์ให้ฟังกันเรื่องแฟชั่นเรื่องการติ่งเกาหลีเรื่องเครื่องสำอางว่าเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราซื้ออะไรมามาอัปเดตกันนะว่ามีการซื้ออะไรมาบ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หมวดของเครื่องสำอางกันก่อนเลยเนาะอันดับแรกเนี่ยที่เราซื้อมาเลยก็คือแป้งศรีจันทร์ Translucent นะฮะ <laughs> ศรีจันทร์ Translucent นั่นเองนะเป็นแป้งฝุ่นของศรีจันทร์เนาะซึ่งอันนี้เป็นขนาดทดลองที่สามารถหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนาะ
สำหรับเราตอนนั้นมันเป็นช่วง moment ที่เรียกว่าต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมามาใช้แทนแป้ง translucent ที่มีอยู่ เพราะว่าพัฟแป้ง translucent ที่เราใช้อยู่อะมันพังหนักมาก เป็นพัฟที่แบบแตกแตกแตกแบบแตกแบบละเอียดแบบน่ากลัวทุกคน แล้วเวลาเราเอามาลงหน้าอะไรอย่างเงี้ย มันจะกินพวกเนื้อครีมลงไปอะไรเงี้ย พอเวลาเราเอามาปาดเรามา tap tap ที่หน้าเราอย่างเงี้ย พวกไฮไลท์ที่อยู่ตรงบริเวณใต้ตาหรือว่าคอนซีลเลอร์ที่อยู่ใต้ตาเนี่ย มันก็จะแบบมันหลุดหลุดลอกๆเป็นคราบๆน่ากลัวน่ากลัวอะไรเงี้ย เออคือถ้าเกิดว่ามันเป็นคราบอะเราก็แบบอยากได้พัฟอะไรที่เวลาปาดแล้วมันก็จะแบบเออกลืนไปอะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยพอปาดคราบนั้นไปมันก็ยิ่งทำให้แบบ
ให้ยิ่งดูเป็นคราบมากขึ้นอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่าไม่โอเคอย่างแรงเลยเราก็เลยตัดสินใจหาซื้อแป้ง translucent อันใหม่นะแล้วก็หาพับที่มันดีๆที่สามารถปาดแล้วพวกอะไรที่เป็นครีมที่มันเป็นคราบๆเนี่ยสามารถหายไปได้เราก็เลยลองซื้อของศรีจันทร์มาเพราะว่ามันดูน่าสนใจแล้วก็มีหลายคนรีวิวว่าเออมันดีมันคุมมันดีอะไรอย่างนี้เนาะก็อันนี้ก็จะเป็นรูปหน้าตาแพคเกจจิ้งที่มันอยู่ข้างในกล่องนะว่ามันก็ไม่ได้ดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นเนาะมันก็เป็นแป้งหนึ่งอันที่ใช้สำหรับซับมันได้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ซับมันได้ขนาดที่เรียกว่าซับทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีโมเมนต์ให้เรารู้สึกว่าหน้าเราก็ยังมันอยู่บ้างแต่
ว่าสำหรับเนื้อพัฟมันเนี่ยเออพัฟมันโอเคอะพัฟมันให้ moment ได้แบบ ไม่ทำให้ครีมที่เป็นคราบเนี่ยยิ่งเป็นคราบมากขึ้นอะไรเงี้ยอืม
ต่อไปเนาะเป็นลิปสติกนั่นเองนะซึ่งอันนี้จะบอกว่า import มาจากเกาหลีคือช่วงนี้เราสั่งของจากเกาหลีใช่ปะสั่งของจากเกาหลีก็คือ pre-order อัลบั้มอะไรอย่างงี้ใช่ปะและทีนี้เราก็ไปเจอเครื่องสำอางก็คือเว็บที่เราสั่งอ่ะมันเป็นเว็บที่เรียกได้ว่ารวมๆทุกอย่างที่เป็นของในเกาหลีเช่นพวกเครื่องสำอางเครื่องแต่งกายสกินแคร์อัลบั้มเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานาที่อยู่ในเกาหลีเขาก็เอาขายเราก็เลยได้ไปตำเครื่องสำอางมาเล็กน้อยเนาะเพราะว่าราคาของเกาหลีคือมันจะถูกกว่าของไทยเราก็ไปตามของบีเบียมานั่นเองเนาะบีเบียก็เป็นเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งนะครับที่มาจากเกาหลีเนาะคือมันจะดังเรื่องลิปสติกที่เป็นแท่งสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบเป็นสี่เหลี่ยมอะทุกคน
ซึ่งบีเบียก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่เออคนก็พูดถึงกันเยอะเหมือนกันเพราะว่าลิปสติกนางก็ดีเออทีนี้เราก็ไปเห็นนางเหมือนนางออกเครื่องสำอางใหม่นั่นเองเนาะ
เป็นตัวนี้นะฮะ Last Velvet Lip Tint นะฮะอันนี้จะเป็นรุ่น Boss Series นั่นเองเนาะสีเบอร์สิบสามนะครับชื่อว่า ชินชีบอสคำว่าชินจิงมันก็เหมือนกับว่าชินจาทุกคน เออ มันเป็นชินจีบอสก็เหมือนกับว่าเออ serious boss อะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ สีมันก็เป็นแบบประมาณที่เราทาอยู่ เดี๋ยวเราจะเติมให้ทุกคนดู
ลิปอันนี้มันจะมีลักษณะคล้ายๆกับเอ่อ Ink Velvet ของ Peripera เนอะคือมันจะเป็นให้ look ที่ให้ให้เนื้อที่เป็น velvet นั่นเองเนอะเป็น matte velvet เป็น matte ที่แบบกำมะหยี่กำมะหยี่หน่อยแต่ว่า finish สุดๆแล้วมันก็คือ lip tint นั่นเองนะ
ลิปที่เป็น velvet tint อะไรอย่างเงี้ย มันจะดีกว่าลิปที่เป็นเนื้อ matte หรือเนื้อ velvet หรือเนื้อ tint ธรรมดาสำหรับเนื้อลักษณะอย่างเงี้ยคือมันจะให้ลุคที่แบบ
ตอนแรกเราทาไปลิปมันก็จะแบบเต็มปากสีสวยสี matte สี velvet คือให้ look แบบเป็นเหมือนอารมณ์เหมือนแบบปากเนื้อ velvet เนื้อ matte อะไรอย่างนี้แต่พอผ่านไปสักพักหนึ่งเวลาเรากินข้าวเรากินอะไรอย่างเงี้ยถ้าหากว่ามันเป็น velvet หรือลิป matte ธรรมดาก็คือจะหลุดก็คือหลุดไปเลยหลุดไปทั้งปากอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าสำหรับตัวเนี้ยมันเป็นลิป velvet tint มันมีคำว่า tint อยู่นั่นเองนะทุกคนพอ finish สุดๆแล้วมันก็คือ tint นั่นเองเนาะเวลาเราทานข้าวหรือกินน้ำหรือสุดท้ายเราทำอะไรจนปากเราหลุดไปหมดแล้วเนี่ยมันยังมีความเป็น tint อยู่ก็คือสีมันก็ยังติดอยู่ที่ปากนั่นเองเนาะไม่ว่าคุณจะกินข้าวหรือจะเอ่อทำอะไรให้ปากคุณหลุดเนี่ยสุดท้ายมันก็ยังติดอยู่ที่ปากของคุณอยู่นี่มันก็จะเป็นข้อเสียหนึ่งข้อก็คือมันจะทำให้ล้างออกยากนั่นเองนะทุกคนพอมันกลายมาเป็น tint มันก็ทำให้เวลาเช็ดมันก็ต้องแบบเช็ดหลายๆครั้งหน่อยเพราะว่ามันยังติดปากอยู่
ต่อไปนะฮะ อันนี้ในหมวดของเครื่องสำอางชิ้นสุดท้ายนะครับ คือสิ่งที่เราไปเจอมานะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเคยอยากได้มานานแล้วเนาะ นานจนลืมไปแล้วว่าเคยอยากได้มาก่อน อันนี้ก็คือ Revolution นั่นเองเนาะ เป็น Revolution Blush นะครับ ตัวนี้นะ คือมันจะแบบอันเล็กน่ารักมากๆเลย แต่ว่าคุณภาพกับเนื้อสีมันเนี่ย บอกเลยว่าไม่เล็กเท่าขนาดนะจ๊ะ เออ อันนี้เป็น Revolution Makeup Revolution London Treat นะฮะ เป็นสีใช่ไหมสีชื่อว่าสี Treat ใช่ไหมเป็น Revolution Blush สี Treat มันจะออกสีออกส้มๆ ตุ่นๆ หน่อย อันนี้นะฮะ เราซื้อมาราคา หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด บาทนะ สีมันก็จะได้ประมาณนี้เห็นกันไหม ก็จะมี shimmer ประกายทองๆ นั่นเองนะ เออ ซึ่งสีมันสวยมากแล้วมันติดทนมากทุกคน
วันก่อนที่เราไปเรียนก็คือเราเรียนตั้งแต่ตอนเช้าแปดโมงจนถึงสี่โมงเย็นนางยังติดอยู่บนหน้าเรา โอ้ my god แล้วเราก็ใช้เป็นอายแชโดว์ไปด้วยเนาะ
คือมันสีสวยมากๆทุกคน อ่ะ สีนี้นั่นเองนะจ๊ะ คือมันสวยมากๆ เนื้อมันดี เนื้อมันนิ่ม เนื้อมันละมุนละมุนตุ้นๆ มากๆทุกคน แล้วแบบ pigment มันชัดมาก ส่วนต่อไปนะ มาส่วนของเรื่องแฟชั่นกันดีกว่านะครับ เรื่องของแฟชั่นเนี่ยก็ไม่ได้ซื้ออะไรเยอะมากมายอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้ช็อปพวกแฟชั่นเยอะนะ อันดับแรกเลยก็คือเสื้อ oversize อีกแล้วเหรอ ก็คือมนุษย์เสื้อ oversize นั่นแหละทุกคน ทุกคนก็จะรู้อยู่แล้วว่าเราก็เป็นมนุษย์เสื้อ oversize ถูกไหม แต่เป็น oversize สีแดงนะฮะ คือเราเป็นมนุษย์ที่รู้สึกว่าเวลาเราใส่สีแดงแล้วเราขึ้นมาก เราก็เลยตัดสินใจชอบสีแดงนั่นเองนะนั่นคือเหตุผลที่เราชอบสีแดงนั่นเองนะ เนี่ยพอเราใส่สีแดงแล้วมันจะขึ้นมากอะทุกคนดูความขึ้นของเราดิ เออมันสวยมากๆเลยทุกคน แล้วก็เลยตัดสินใจซื้อสีแดงมานั่นเองนะจ๊ะก็เป็นเสื้อ oversize ธรรมดาสีแดงไม่มีลายอะไรเนาะซื้อมาที่ตลาดนัดรถไฟนะราคา สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นเสื้อ oversize เหมือนกัน oversize อีกแล้วเนาะมนุษย์ oversize นั่นเอง เป็น สีขาว มันไม่เชิง oversize หรอก มันมันก็ oversize อะแต่ว่ามันก็ยังมีขนาดให้เลือกอยู่เนาะ อันนี้เป็นขนาด เอ็กซ์ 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 แอล สาม เอ็กซ์ แอล นั่นเองเนาะ ไม่ใช่เพราะว่าเราตัวใหญ่นะ แต่เพราะว่าเราอยากได้ตัวไซส์ใหญ่ๆ เออ อันนี้ก็ซื้อที่ตลาดรถไฟเหมือนกันนะจำราคาไม่ได้อะจำราคาที่แน่นอนไม่ได้อะสองร้อยหรือร้อยแปดสิบก็ไม่รู้อะเออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็สั่งมาจากเกาหลีเหมือนกันนั่นเองนะ import มาจากเกาหลีเลย ก็คือตอนแรกก็ระแวงอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเป็นเสื้อของผู้หญิง แต่ว่าไซส์แล้วก็ขนาดอกขนาดไหล่เนี่ย เราใส่ได้ไง เออ มันก็แบบเป็นเสื้อ oversize สำหรับผู้หญิงนั่นแหละ แต่ว่าสำหรับเรามันก็คือเสื้อ oversize ที่เล็กลงมาหน่อยนิดนึงเนาะ ซึ่งมันน่ารักมากเลย มันจะเป็นเสื้อแขนยาวเนาะ จริงๆแล้ว ในภาพตัวอย่างที่นางแบบเขาใส่อะก็คือมันจะแบบเลยมือมานั่นเองเนาะ แต่ว่าด้วยความอีเนี่ยเป็นผู้ชายตัวใหญ่นะ มันก็เลยไม่ถึงมือนั่นเองเนาะ มันก็จะประมาณแบบตรงเนี้ย
ซึ่งมันก็แบบเก๋ไก๋ดีเนาะ แล้วก็อกมันจะประมาณ ห้าสิบ คืออกเราประมาณ สี่สิบ นั่นเองเนาะ แต่ว่าอกที่เขาให้มาคือ ห้าสิบ มันก็จะแบบไม่ได้รัดอกเรามากเกินไป ก็คือแบบเป็น oversize อกนั่นเองนะทุกคน
แล้วก็ตรงกลางตรงนี้จะเขียนว่า Bitch please I like a unicorn แล้วก็สิ่งสุดท้ายนั่นเองนะฮะ รองเท้านะครับ นี่ เป็น Adidas Neo นั่นเองเนาะ เฮ้ยฝุ่นเกาะ รองเท้าผ้าใบที่เราใส่อยู่ประจำเนี่ยมันพังเนาะ เลยต้องซื้อรองเท้าใหม่นั่นเองนะจ๊ะ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็น Adidas Neo ไปเลย จะได้ใส่นานๆยาวๆ ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นนี้อันนี้แทนนั่นเองนะครับ ก็หมดไปสำหรับแฟชั่นเนาะ มาหมวดสุดท้ายน่าจะเป็นหมวดที่ทุกคนรอคอยอยู่นั่นเองนะ ก็เป็นหมวดของ ติ่งเกาหลีนั่นเองนะจ๊ะ คือจะบอกว่าบางส่วนบางอย่างเพื่อนๆอาจจะรู้มาแล้วอะไรอย่างงี้เนาะ บางอันก็อาจจะยังไม่รู้เนาะ เออ ถ้าใครติดตาม ไอ จี ส่วนใหญ่ก็จะรู้ว่าซื้ออะไรมาบ้างนะ เพราะว่าอีเนี่ยชอบอัพอยู่ใน Instagram บ่อยๆนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่อันที่ไม่เกือบติ่งเกาหลีดีกว่า แต่แบบซื้อมาเพื่อสนองความเป็นติ่งเกาหลีนั่นเองนะ นั่นก็คือเคสใส คืออันนี้เราซื้อมาจากใน Shopee เนาะ คือมันต้องซื้อเป็นสามอันมันจะได้ราคาส่งอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยซื้อมาสามอันเนาะ ราคาอยู่ที่สามอันก็ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทเนาะ ซึ่งมันเป็นเคสที่แข็งมากๆนะทุกคน แบบ แบบมันไม่สามารถงอได้อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันดูแบบ safety ดูป้องกัน iPhone เราได้ดีเนาะ เออ ซึ่งเราก็ซื้อมาเป็นเคสใสธรรมดาเนาะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครดูคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วก็จะรู้ว่าเราก็ซื้อมาเพื่อสนองการติดสติกเกอร์ของเรานั่นเองเนาะ อีพวกที่สติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าถ้าหากว่าใครอยากติดเนี่ยก็ต้องดูแลดีๆเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีอะไรเคลือบมันอีกชั้นหนึ่งเนาะ ก็คือจะบอกว่าอีเนี่ยเป็นคนที่เปลี่ยนลายเคสบ่อยมาก คือเป็นคนที่ขี้เบื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกซื้ออะไรแบบนี้แทน เพราะว่าบางทีอ่ะ เออ มันก็สามารถแกะสติกเกอร์ออก แล้วก็เปลี่ยนสติกเกอร์ใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องดูแลหน่อยห้ามโดนน้ำ ห้ามเอามือไปขูดอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดโดนน้ำแล้วเอามือไปขูดมันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคน นี่หน้าของโอป้ามันก็จะเป็นรอยนั่นเองเนาะ อันนี้ก็คือเราเพิ่งติดใหม่เนาะ ใครอยากรู้ว่าเราติดยังไงอะไรยังไงก็สามารถไปดูได้ในคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าเราลงไว้เนาะ เออ เป็นคลิปที่ลงแบบสัพเพเหระคือว่างๆนั่นเองนะทุกคนก็เลยลงนะ แล้วก็เป็นเคสใส่สำรองอีกอันนึงก็คือเก็บไว้นะจ๊ะไว้สำหรับติดสติกเกอร์นะ เออ สติกเกอร์โอป้านะฮะ ก็อยู่ในวันนี้เหมือนกันเนาะ ซึ่งเราไปซื้อมาก็จะแบบ <coughs> น่ารักน่ารักหน่อย นะ จะมีอยู่สองอัน คือเราซื้อสองร้านเนาะ อีกร้านหนึ่งเดี๋ยวหาชื่อให้แป๊บหนึ่ง อันแรกนะคะเป็นแผ่นนี้นั่นเองนะจ๊ะ คือมันจะให้มาทั้งหมดเลยนะ เป็น member สิบเอ็ด คนนะทุกคน มันก็ให้มาหมดนั่นแหละ ใช้ main ตัวเอง คังแดเนียลกับองซองอู เราหยิบไปหมดแล้วอะทั้งสามใบเลย ก็เหลืออีก main รองก็คือ ship รองก็คือทูปาร์นั่นเองเนาะ เออ เราซื้ออันนี้มานะฮะ เขาเหมือนจะมีโปรโมชั่นซื้อสินค้าวันวันจำนวน สาม ชิ้นขึ้นไปเนี่ย ก็จะจัดส่งแบบลงทะเบียนฟรีนะ นี่ก็คือ สาม ชิ้นที่เราสั่งมาแล้วก็ส่งลงทะเบียนฟรีเนาะ แผ่นละ สี่สิบ บาท แต่ว่าขนาดมันก็แบบไม่ใช่เล็กๆนะ ก็ซื้อจากร้านที่มีชื่อว่า K-pop Merchandise Thailand นั่นเองนะจ๊ะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อไว้ให้นั่นเอง ต่อไปนะฮะ ก็เป็นสติกเกอร์เหมือนกันเนาะ เป็นเอาหมวดสติกเกอร์ให้มันเรียบร้อยไปเลยเนาะ สติกเกอร์อีกอันนึงก็คือนี่เป็นสติกเกอร์ที่แบบเต็มตัวเนาะ แล้วก็เป็นหัวอันนึง แล้วก็เป็นหัว โตๆอัน คือเราจะบอกว่าอันเนี้ยค่อนข้างจะผิดหวังนิดนึงเนาะ เพราะว่าเนื้อของสติกเกอร์เนี่ยค่อนข้างจะแบบอ่อนปวกเปียกมากๆเลย คือแกะนิดแกะหน่อยแกะเอานิ้วสะกิดนิดๆนึงๆก็ขาดนะ คือไม่ได้ขาดในลักษณะที่แบบขาดครึ่งหรืออะไรเงี้ย คือมันเป็นลักษณะของการสติกเกอร์ขาดออกจากกระดาษอีกชั้นหนึ่ง แอบเสียใจนิดนึงเนาะ คือมันน่ารักมากเลยอะ แต่ว่าเนื้อของกระดาษสติกเกอร์ที่เขาให้มามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะ ต่อไปนะฮะ เป็นพวงกุญแจที่เราเคยซื้อมาแล้วเนาะ มีคุณแจ้ มีควันลิน มี จีซอง แล้วก็มีแดเนียล คืออันเนี้ยคนมันซื้อเป็นสี่ตัวเนี่ย มันก็จะแบบราคาถูกกว่า ปกติมันจะอันละ ยี่สิบห้า บาทมั้ง เออ ถ้าซื้อสี่ตัวมันก็จะได้สี่ตัวร้อยนั่นเอง ก็เลยซื้อมาสี่ตัว แล้วก็อีกอันนึงนะฮะ เป็น จะเรียกว่าไงอ่ะ มันเป็นโฟโต้ที่ยาวลงมา เรียกไม่ถูกอ่ะ เออ มันก็จะเป็นยาวๆลงมาอย่างเงี้ยทุกคนเนาะ ก็จะเป็นรูปของวันนาวันเนาะ ซึ่งมันยาวมากทุกคน ยาวกว่าเราอีกอ่ะ อืม ประมาณนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็ค่อนข้างเก็บยาก เรายังหาที่แขวนไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างยาวมากๆนั่นเองนะ อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านเดียวกับร้านพวงกุญแจนั่นแหละ น่าจะราคา สองร้อย บาทเนาะ
ซึ่งถ้าร้านของเราเนี่ยร้านที่เราไปซื้อเนี่ยถ้าซื้อครบสองร้อยเนี่ยเขาก็จะแถมของให้แล้วก็เลือกเป็นอันนี้นะคือมันไม่มีรูปของ Wanna One อะเรามีแล้วรูปของ Wanna One นะแต่ว่า เราไม่อยากได้ซ้ำเนาะเราก็เลยเป็นเอาเป็นของ เอ็กโซ แล้วกันเนาะเป็นแบ็คฮยอนกับ ดี โอ นะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจากร้านเดียวกันนะครับ ก็คือสมุด บันทึกที่เป็นรูปของ Wanna One เป็นแบบเต็มตัวเลยอะไม่ใช่เต็มตัวเป็นทุกคนแหละเออมีทุกคนเลยเป็นรวมนะแต่ว่าที่เราแอบรู้สึก fail นิดนึงก็คือ
เราอะอยากได้ข้างในแบบเรียบๆแบบเรียบๆเลย ที่เป็นลายเส้นแบบไม่มีอะไร แต่ว่าในนี้เป็นลายเส้นแบบ ตะมูตะมีไปอีก มีกระตรงการ์ตูนเวอร์เออ ไม่ต้องการนะเอาออกได้ไหมอ่ะแล้วมันก็เป็นรูปอะไรก็ไม่รู้มันไม่ได้น่ารักเลยทุกคนเราอยากได้แบบเรียบๆสุดๆเลยเนาะแอบเสียใจนิดนึงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะก็ใช้ใช้ไปเถอะ
แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นโพลารอยด์นั่นเองนะจ๊ะโพลารอยด์หนึ่งร้อยใบเนาะเราซื้อมาหนึ่งร้อยใบเนาะนี่ นะเราจะไม่เปิดให้ดูว่าในนี้มันมีอะไรบ้างเนาะแล้วก็ <laughs> อันนี้เราก็ซื้อมาเหมือนกันเนาะเป็นที่ซื้อมาจากร้านเดียวกับเมื่อกี้แหละเพิ่ง เพิ่งเห็นเนาะก็เลยเอามาให้ดูนะก็จะมีรูปแดเนียลซองอุนแล้วก็แดเนียลนั่นเองนะเป็นสิ่งที่เราได้มาจากน้องคนหนึ่งนะครับน้องเขาขายของอยู่นะฮะใน Instagram ตอนแรกเราก็ปฏิเสธแหละเพราะว่าเราไม่ค่อยอยากให้ใครส่งของมาให้เรามากเท่าไหร่เพราะว่าเราแอบเกรงใจนิดนึงเนาะแต่ว่าน้องแบบมีความทะเยอทะยานอยากส่งมาให้มากซึ่งฉันปฏิเสธแล้วฉันก็ฉันปฏิเสธไปแล้วว่าแบบเออพี่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยน้องก็แบบ เอออันเนี้ยพี่ต้องไม่มีแน่เลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวหนูส่งมาให้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็หลอกล่อด้วยการบอกว่าพี่คะเดี๋ยวหนูจะส่งแดเนียลไปให้ซึ่งแบบน้องเอาเอาที่อยู่ไปเลยค่ะน้องเอาที่อยู่ไปเลยเอออะไรอย่างเงี้ยน้องหลอกล่อได้ถูกวิธีมากเลยอะเอองงนะ ก็น้องก็จะให้เป็นการ์ด เป็นการ์ด Wanna One มาสองอันเนาะเป็นการ์ดแข็งแล้วก็เป็นรูปที่แบบเป็นการ์ดนะ การ์ดที่แบบ ไม่ใช่ official อะเป็นการ์ด make handmade อะไรอย่างเงี้ย fan-made เนาะซึ่งมันคล้ายกับของจริงมากฉันก็รู้สึกแบบ เออก็แบบอย่างน้อยฉันก็ได้การ์ดแดเนียลอะไรอย่างงี้บ้าเหลอแล้วก็น้องให้โลโมการ์ดมานั่นเองนะจ๊ะซึ่งนี้ก็จะมีรูปแบบพี่แดเนียลเยอะแยะมากมายเนาะคือมีรูปเด็ดเยอะมากแล้วก็มีรูปที่นางแบบ ดึงเสื้อขึ้นอะไรเงี้ยโอ๊ยปลื้มจิตมานีมานะซึ่งก็ต้องขอบคุณน้องมากที่ส่งมาให้นะครับ อ้อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากอัปเดตก็คือ Contact Lens นั่นเองนะจ๊ะคือเราเปลี่ยน Contact Lens แล้วนะฮะเออเป็นสีน้ำตาลแบบใสๆเวอร์เวอร์คือแบบใสเวอร์ธรรมชาติ natural เวอร์จนเพื่อนแบบชอบมากเพื่อนแบบเอ้ยมึงใส่อันนี้ทุกวันเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือมัน natural มากๆเลยนะมันเป็นสีน้ำตาลเนาะรุ่นนี้ชื่อว่าเป็นยี่ห้อ Beauty Lens นะครับชื่อ รุ่นว่า Monet นั่นเองนะเออเป็น Monet Brown นะซึ่งมันธรรมชาติมากคือเราจริงๆเราเราก็อยากให้มันน้ำตาลกว่านี้เราอยากให้เห็นชัดๆเลยว่าตากูสีน้ำตาลเออแต่ก็ได้เท่านี้แหละเออซึ่งมันก็โอเคอ่ะมันก็ธรรมชาติดีเพื่อนๆก็บอกว่าเออแกเก๋ดีน่ารักดีอะไรเงี้ยเออก็อย่างน้อยก็ได้คำชมก็โอเคนี่ก็เป็นการมาแชร์ให้ฟังกันเนอะว่าเมื่อ เดือนตุลาคมเดือนที่แล้วเนี่ยได้ซื้ออะไรไปบ้างเนอะก็มาตอกย้ำตัวเองว่าเออก็เสียเงินไปไม่น้อยเหมือนกันนะสำหรับเดือนหนึ่งอะไรอย่างนี้นั่นเองนะจ๊ะก็สำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Subscribe Like Share แล้วก็ Comment บอกกันได้นะจ๊ะเป็นกำลังใจกันได้เนอะแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Fanpage และ Instagram ด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับถ้าหากว่าอยากดูวิดีโอเนี่ยสองข้างนี้ก็จะมีวิดีโอให้ดูนะเป็นอัปเดตล่าสุดแล้วก็วิดีโอที่เหมาะกับคุณจะเป็นวิดีโอยังไงก็ลองดูกันนั่นเองนะจ๊ะหรือว่าถ้าหากอยากดูวิดีโออื่นๆอีกมากมายที่อยู่ใน channel เราก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะจ๊ะถ้าหากว่าใครยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยเข้าไปกดในนี้ได้เลยนั่นเองนะจ๊ะสำหรับวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้ไปแล้วบ๊ายบาย